S W U yeah. When I roll with you, education is you. When I learn money lessons, so much drama in you.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับประชาคมมศวทุกคนนะครับ เข้าสู่รายการ SWU Poll รายการที่จะสร้างความต้องการของพี่น้องชาวมศวให้กลายเป็นจริงได้เพียงคุณ
สวูโพ มศว
Tell me your wish
Tell me your wish โดยมีพี่เอกพี่อาร์สวูค่ะ
และน้องฟอร์ PR SWU เป็นผู้ดำเนินรายการครับ
ซึ่งรายการ SWU Poll ของเรานะคะ จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับความคิดเห็นของบุคลากร นิสิตนักเรียนคณาจารย์และผู้บริหารนะคะนำมาสำรวจความคิดเห็นความต้องการในประเด็นต่างๆค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผมใช่โดยรูปแบบของรายการนะครับ อันดับแรกเลย เราจะไปตั้งโพลนะครับในหน้าแฟนเพจของ PR SWU เนาะแล้วก็ให้ประชาคมมศวเนี่ยมาร่วมโหวตกันหลังจากนั้นเราสองคนก็จะเดินรอบมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อไปหาผลสำรวจ
อือ อืม ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งร้อย คนของประชาคมมศวนะครับผมเรามีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ไม่ใช่เพียงแค่ประสานมิตรเท่านั้นนะครับเราจะไปทั้งองครักษ์โพธิวิชาลัยโรงพยาบาลชลประทานใช่แล้วแต่หัวข้อนั้นๆครับ
อืม โพธิวิชยาลัยโรงพยาบาล ใช่ค่ะ ซึ่งเราสองคนนะคะ ถ้าได้ทราบผลโหวตทั้งสองส่วนแล้วไม่ว่าจะเป็น
อืม
พี อาร์ Fanpage Facebook ของเรานะคะ หรือว่าจะเป็นการที่เราไปสำรวจร้อยท่านแล้วก็ตาม
อืม
เราจะทราบถึงสิ่งที่คุณคุณในประชาคมมศวต้องการมากที่สุดและเราจะนำผลสำรวจตรงนั้นเนี่ยไปสัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้องและนำผลนั้นไปพัฒนาต่อว่าความเป็นจริงจะเป็นได้
อืม อ๋อ โดยรายการของเรานะครับจะออกอากาศเดือนละหนึ่งตอนนะครับผมทางสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆของประชาสัมพันธ์นะครับของ
อ่า ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
PR SWU เองไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube นะครับรวมถึงสื่อโทรทัศน์วงจรปิดทั่วมหาวิทยาลัยเลย
อ่า รอบๆมหาวิทยาลัยเราเลย ซึ่งนั่นก็เป็นรูปแบบและรายละเอียดของรายการ SWU Poll ของเราค่ะ
ใช่ครับเพราะต้องบอกไว้ก่อนนะพี่เอกเนาะว่ารูปแบบมันเป็นยังไงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดตั้งแต่
อืม
PR SWU เนี่ยเอาโลโก้ไปแปะไว้นะครับก็มีน้องๆแบบคิดว่ารายการเรา
อ่า ไปแปะปุ๊บ ให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียว
รายการเราเป็นฝันที่เป็นจริงหรือเปล่านะครับมาขอแบบ
โอ้ซึ่งมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยากได้กันศาสตร์บัตรจอดรถฟรีอะไรหลายๆอย่างเราต้องขอบอกก่อนว่ารายการของเราเนี่ยเป็นการรวบรวมความคิดเห็นประชาคมมศวนะครับแล้วก็เราหาความคิดเห็นสูงสุดแล้วก็ไปสอบถามว่ามันสามารถเป็นจริงได้ไหมถามว่าจะเป็นจริงได้ไม่เป็นจริงได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจความน่าจะเป็นครับ
บัตรอืม จริงๆค่ะ อืม ใช่ ใช่ ซึ่งเทปแรกของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือประเด็นที่จริงในมกราที่ผ่านมาก็ตามเนาะพี่ฟอร์ดเนาะ
อืม ครับผมอืม
มีทั้งเรื่องฟุตซอลนะคะ หรือว่าที่จอดรถหรือว่าว่าอินเทอร์เน็ตอ่าความ
โอ้ยรุนแรงมากอินเทอร์เน็ต อืมอินเทอร์เน็ตที่องครักษ์หลายๆอย่าง
ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญก็จริง แต่ว่าประเด็นที่ถูกเรียกร้องและให้ความสำคัญและเป็นผลกระทบกับประชาคมมศวของเราจริงๆ
อืม
นั่นก็คือพื้นที่การให้บริการโรงอาหารนั่นเองค่ะพี่ฟอร์ด
อ๋อโรงอาหารใช่แล้วครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับมาพูดถึงเรื่องประเด็นนี้การว่าโภชนาคารสีเขียวที่เราสร้างใหม่เนี่ยเออนั่งไม่เพียงพอที่นั่งไม่เพียงพอเพราะว่ามีบุคคลภายนอกด้วยเข้ามาใช้ใช่น้องเขาอาจจะแบบกินไม่ทันอ่าทาน่อาหารไม่ทันก็ขึ้นเรียนสายอีกอะไรประมาณอย่างนี้อืม
อืม ยังไงคะพี่ฟอร์ดอ๋อ เข้ามาใช้บริการ อ่าใช โอ้ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาใช่ค่ะ ซึ่งท่านอธิการบดีนะคะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหรือว่านิ่งเฉยแต่อย่างใด ท่านก็ได้สร้างโพลผ่านทาง
อืม
Facebook ของเรานั่นเอง ซึ่งประชาสัมพันธ์เองก็ได้แชร์
อ๋อ กระจายข่าวอืม
กระจายข่าวโพลผลโหวตนะนะคะ ว่าผลสำรวจของประชาคมมศวจริงๆแล้วอ่ะต้องการอะไรมากที่สุดซึ่งในวันนี้นะคะ
อืม
ก็จะเป็นคำถามอะไรนั้น เราก็ต้องไปติดตามกันดูเลยค่ะ
ใช่ครับ
หากมีการปรับปรุงพื้นที่โรงอาหารเก่าหรือโรงร้อนมศวหน้าโรงเรียนสาธิตมัธยม ประชาคมมศวต้องการเปลี่ยนเป็นอะไรมากที่สุดเอ่ย
เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าประชาคมมศวหนึ่งร้อยคนเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนโรงร้อนให้เป็นอะไรครับไปดูเลย
ที่บอกไว้ว่าโรงร้อนจะอยากให้เป็นอะไร
ก็อยากให้เป็นโรงอาหารเหมือนเดิมโรงอาหารค่ะ
แล้วถ้าเกิดแบบโรงอาหารในความฝันของน้องๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
เอาแบบครบวงจรมีทุกอย่าง มีคอนเสิร์ตก็ดี
ได้เรียนไหมอะ
เรียนเรียนก็ไปพักตอนเที่ยงไปคลายเครียดแล้วก็มากลับมาเรียนต่อ
สวนสนุกแล้วกันครับได้มีพื้นที่ไว้เล่นในมหาลัยครับผมยังเด็กอยู่ครับ
เป็นโรงยิมแล้วกันครับไว้ออกกำลังกาย
เล่นอะไรครับ
เล่นเวทอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นฟิตเนส
โรงอาหารในฝันของน้องๆเนี่ยอยากให้เป็นโรงอาหารแบบไหน
มีเพลงเปิดตลอดเวลา เพลงมันๆเลยครับ
คิมมาร้องอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
มีสระน้ำอยู่ตรงกลางแล้วกันครับ แล้วก็อาบแดดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นโรงอาหารอีกอย่างที่แบบมีพวกเซเว่นเซน เค เอฟ ซี
จริงๆ อยากได้เป็นศูนย์หนังสือนะคะ เคยมีศูนย์หนังสือของมศว อยู่เดิมแล้ว แล้วมันก็หายไป ถ้าเป็นไปได้
อยู่คู่กันก็ได้นะ
ที่สำหรับนิสิตจัดกิจกรรม เพราะว่าทางมหาลัยเราเนี่ยพื้นที่เรามีน้อย ที่จัดกิจกรรมเนี่ยก็มีน้อย ถ้าเกิดตรงนั้นเป็นลานที่สำหรับนิสิตจัดกิจกรรมก็จะดีมาก
อิสระให้น้องๆ
ใช่
จินตนาการแบบมีไม้กายสิทธิ์เลยอะเสกให้แบบโรงอาหารแบบดีไซน์ยังไงหรืออย่างเงี้ย
ให้มันวินิสมาลา
ถ้าอย่างนั้นผมขอมีสระว่ายน้ำข้างล่างอาจจะเป็นเออสระว่ายน้ำชั้นบนอาจจะเป็นโรงอาหารสำหรับพักผ่อนเป็นสวนลุมสวนหย่อมอะไรก็อ่าใช่
ต้องลงไปว่ามีคนมาไหว้
อ่าได้ได้โอ้ยโดนโดนใจครับโดนใจ
พี่อยากให้เป็นเหมือนกับเป็นสวนที่เราจะนั่งแบบสมาธิได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เรามีกิจกรรมใส่บาตรตรงนั้นนะก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแคบหน่อยนะอะไรเงี้ย แล้วแป๊บนึงแดดก็จะส่องแล้วที่ริมน้ำเราก็มีแล้วเนาะ
ครับ
เออก็จะเป็นอะไรที่เป็นเหมือนกับภูเขาบ้างแนวแบบว่าเออ adventure
นิดนึงก็ปีนไปกิน
แบบนั้นมันจะทำให้เรารสชาติจะดีขึ้นนะเออ
เหนื่อยปุ๊บ
กว่าจะได้
อร่อยเลย
อาหารที่ต้องเป็นของแปลกของสัตว์ป่าของหายากเลย
ถ้าจัดได้ก็ดี จัดได้เต็มที่ไปเลย
คล้ายๆแบบกวดวิชาครับ จะได้ไม่ต้องไปเรียนที่สยาม
จะเป็นสวนสาธารณะครับร่มๆต้นไม้เยอะครับ
ถ้าแบบน้องสามารถเนรมิตโรงอาหารได้เนี่ยน้องอยากเป็นอะไร
ผมอยากได้ร้านเหล้าในมศวครับ
อย่างเงี้ยเลยชัดเจน
ชัดเจนครับ ผมอยากให้ขายอะไรมากกว่าอาหารด้วยก็ได้ เช่นพวกร้านของต่างๆ เหมือนพวกจตุจักรของใช้อะไรพวกเนี้ยของตกแต่งนิดหน่อย
อยากให้เป็นโรงอาหารเหมือนเดิม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าก็ตรงนั้นมันเป็นโซนที่เราเคยไปกินด้วยกันอยู่แล้วแบบหลายคณะก็อยู่ตรงนั้นมันก็มาเจอเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้โรงอาหารของเราเนี่ยมันอาร์ตขึ้นเพราะว่าเหมือนหนูอยู่ศิลปกรรมศาสตร์ใช่ไหมคะก็อยากให้เอาศิลปะแบบมาใส่ลวดลายในโรงอาหารอะไรเงี้ยให้มันแบบให้มันแปลกใหม่กว่าโรงอาหารเดิมๆของเราอะค่ะจะได้แบบรู้สึกสุนทรีมากขึ้นเวลากิน
ก็อยากให้เป็นห้างสรรพสินค้าขนาดย่อมค่ะอย่างเช่นแบบอารมณ์ประมาณว่าเป็นโลตัสเอ็กซ์เพรสอะไรประมาณนี้ค่ะก็แบบมีร้านนั่งเล่นแบบชิลๆมีแบบขายของอะไรประมาณนี้ค่ะ open air ค่ะเหมือนกับว่าเป็นแบบนั่งลมผ่านสบายๆชิลๆแล้วก็ชั้นบนก็อยากให้เป็นแบบติดแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบมีสองลักษณะอยู่ในที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้เป็นโรงอาหารเหมือนเดิม
แต่ต้องเป็นโรงอาหารที่มีมาตรฐานนะคะ มีร้านอาหารที่หลากหลาย มีพื้นที่ใช้สอยที่พอเพียง มีโต๊ะนั่งสำหรับนิสิตที่พอเพียง แล้วก็มีห้องน้ำที่สะอาดสะอ้าน
พูดถึงโรงอาหารแบบในฝันของผออย่างเงี้ยอยากให้อยากเอออยากให้แบบสนุกสนานอยากให้แบบ
อยู่ในเหมือนในป่าเหมือนในป่าเหมือนอยู่ในป่าดงดิบเลยอ่ะ
อยากทำให้เป็นเหมือนแบบสวนหย่อมอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนแบบคือไม่ต้องมีอะไรมากคือแบบมีต้นไม้มีอะไรแบบร่มรื่นเอาไว้แบบนั่งเล่นชิลๆอะไรเงี้ยนั่งกินนั่งเมากับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นร้านอาหาร
หนูอยากให้เป็นแบบประมาณว่าโรงภาพยนตร์นะคะแต่แบบเป็นโรงภาพยนตร์แบบเล็ก ๆ ที่แบบเอาหนังสั้นเอาแบบของนิสิตอะไรเงี้ยมาเปิดแล้วก็แบบมีโซฟา มีอะไรอย่างงี้ให้นั่งแบบพักผ่อนแบบผ่อนคลาย
กลายเป็นโรงอาหารอีกครั้งอยากเห็นมันเป็นยังไงบ้างถ้าในคิดของหนูว่า
ก็เป็นโรงอาหารแบบหรูๆไปเลยค่ะแบบว่าติดแอร์ติดกระจกรอบอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเอาให้มันดีไปเลยแบบเย็นสบายใช่ใช่แบบหรูๆไปเลย
โต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ยก็แบบแตกต่างแบบเก๋ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้แบบใช่จะได้แบบพักผ่อนด้วยอะไรอย่างงี้ เด็กจะได้แบบไม่ต้องมาเดินเพราะข้างนอกมันร้อนมาก
สถานที่พักผ่อนอะไรเงี้ยนะคะ
สวนอะไรเงี้ย
อ่าอาจจะเป็นสวนสาธารณะให้นั่งเล่นแต่ก็เปิดเผยนะ
โรงอาหารในความฝันของอาจารย์นี่เป็นยังไงครับ
อืมต้องสะอาดถูกหลักอนามัย อย่าเสียงดัง เพราะว่าเราแบบเป็นสังคมที่ค่อนข้างที่จะมีปัญญาชนอะไรเงี้ยนะให้มันดูดีหน่อย
เป็นโรงละครค่ะ เพราะว่าเอกออกแบบการแสดงกำกับการแสดงอะไรเงี้ยจะได้ใช้ให้เอกอื่นมาดูละคร
อะไรที่มีอยู่ไม่ไม่ดีเหรอครับ
มีอีกค่ะมีเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเอกเราแบบสมาชิกเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็อยากให้แบบมีพื้นที่ในการโชว์ฝีมือเยอะๆค่ะ
จะมีคนดูเหรอครับ
มีเยอะๆค่ะเดี๋ยวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเองอะค่ะ เยอะๆเลยค่ะ
มั่นใจมากอ่ะน้องละครับ
อยากให้เป็นแกลเลอรี่แบบโชว์แสดงผลงานของศิลปกรรมอะค่ะ
ถ้าเกิดในความจินตนาการของน้องๆเนี่ยอยากให้โรงอาหารมันเป็นยังไง
เหมือนวินเทจแบบโต๊ะแบบไม้ๆแล้วก็แบบป้าๆแบบโอ้โหแบบฟางๆอ่ะเออแบบสไตล์แบบธรรมชาติอะค่ะ
รูปแบบขอเป็นแนว art art แบบ sport sport นิดนึงค่ะ ชิลๆโปร่งๆโล่งๆสบาย
อยากให้เป็นโรงอาหารอีกที่หนึ่งครับ
อยากให้เป็นสนามฟุตซอลครับ เพราะว่ามหาลัยเรามีแค่สนามเดียวครับ ที่เล่นมันไม่พอ
ตัวผมนะครับอยากให้เป็นศูนย์การค้าหรือเป็นศูนย์อาหารนะครับ จะได้อาหารจะได้มีหลากหลาย
อ่าโอเคน้องละครับ
บ้าน
อยากให้เป็นบ้านบ้านหนูเองทำไมบ้านหนูอยู่ไหนอะ
อยู่ราม
อยู่รามติดเหรอ
รถติดบ้านไกล คนอื่นก็ช่างเขา
อยากให้มันอยู่ใต้น้ำครับแบบสยามโอเชียนเวิลด์ให้มันแบบโรดูโรแมนติกดีครับ
อันนี้อันนี้พูดเล่นนะครับเอาอยากอยากให้แบบมีพวกสาวๆนางแบบเงี้ยครับนางแบบแม็กซิมอะไรก็ได้ครับเขาแบบมาเสิร์ฟอาหารเงี้ยครับ มันก็น่าจะมีความสุขกับผมว่า
แล้วแล้วจะได้กินข้าวไหมอะ
ก็คงได้กินนะ <laughs> อิ่มก่อนละ
ผมก็จะให้เหมือนแบบในผับมากกว่าครับแบบมีคอนเสิร์ตนะครับเวลากินก็จะได้แบบสนุกกับสาวสวยๆครับวันนี้ก็ฟังเพลงมาเพราะสนุกสนุกคือไม่ต้องกินข้าวแม่งเลยครับจัดหนักเลย
คือตอนกลางคืนนี่ไม่ต้องเที่ยวละเที่ยวที่นี่แทน
ใช่ครับ แต่คือไม่ไม่ได้ไปเที่ยวกลางคืนไงเที่ยวตอนกลางวันแทนไงเปลี่ยนใช่ไหมครับยังไงก็ได้
ยังไงอะอยากให้มันสีสันเป็นยังไง
ก็ไม่เคยไปกินอยู่แล้ว
คือหนูไม่กินข้าวกินอย่างอื่น
ไม่กินไม่กิน
เป็นสถานที่ออกกำลังกาย แต่ต้องเป็นสำหรับที่ออกกำลังกายสำหรับผู้หญิงเท่านั้น Lady Club อะไรประมาณนี้
ให้พัฒนาเป็นโรงอาหารใหม่ขึ้นมา
ที่ดีขึ้นกว่านี้
ที่ดีขึ้นเพราะว่าที่ที่ไปไปเพิ่มตรงนั้นน่ะไม่พอแล้วครับก็คงต้องให้เบ็ดเสร็จอยู่ในนั้นเลยชักชักสามชั้นสองชั้นไม่พอ
ครับ
แล้วก็ให้มีกิจกรรมนิสิตเข้าไป
โรงหนังหรือห้างของเราอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห้างมศวอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะห้าง
บางทีอาจจะมาดูกับเพื่อน
โดดเรียนมาดูอย่างเงี้ยเหรอ โรงอาหารในอุดมคติในความฝันเลยเนี่ยน้องๆอยากให้มันเป็นยังไง
มีคือมีที่เก็บอาหารไว้ให้คือให้มันไม่ให้มันเย็นนะคะเพราะว่ามันจะไม่อร่อย
ก็คือแบบมีความร้อนอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าอยากให้เขาทำให้อร่อย
เป็นห้องที่คนเปิดเข้าไปแล้วลอยได้
ใช่บรรยากาศเนี้ยเหรอ
แล้วก็ไปนั่งกินบนอากาศ
อ๋อดูดีมาก
ขอให้ฟรีหมดทุกอย่าง
ขอให้ฟรีเลย
แจกฟรีหมดทุกอย่าง
เลยนี่เห็นด้วย
อยากให้เป็นโรงอาหารเหมือนเดิมค่ะหนูชอบโรงนี้นะคะโรงใหม่อยากให้เป็นโรงใหม่อีกโรงนึง
เป็นตึกแฝดคู่กัน
ใช่
ในความเป็นจริงแล้วเดิมมันเป็นพื้นฐานของโรงอาหารอยู่แล้วผมบอกว่าโรงอาหารเนี่ยมันควรจะมีลักษณะที่แตกจากโรงอาหารปกติมีบรรยากาศที่น่านั่งทานอาหารมีบรรยากาศสบายๆมีอากาศโปร่งๆนะครับจะได้นั่งรีแลกซ์กันการทานอาหารไม่ใช่เรามานั่งในที่ที่หนวกหูเสียงดังป้งเป้งป้งเป้งอาหารก็ไม่น่ากินคนวุ่นวายเราทำงานเครียดมาทั้งวันอ่ะเราอยากนั่งรีแลกซ์กินข้าวสบายๆมีเสียงเพลงนุ่มๆคนไม่หนวกหูมีอากาศดีๆ
เปิดให้เป็นห้างเลยครับผมเป็นห้างแบบเล็กๆย่อมยาวย่อมยาวแต่แบบว่าโหมีร้านฟูจิมีแบบมีทุกอย่างเลยมีบุฟเฟ่อะไรพวกนี้ไปกินกันได้เลย
เนรมิตเลย
เจ๋งๆเลยอะตกแต่งแบบหรูๆ
Terminal อย่างเงี้ยเลย
เอาเอาให้ Terminal แพ้ไปเลยนี่หลุยๆเลยอะเอาให้แบบดูแบบคนเข้ามาแล้วโอ้โหคุณมศวเนี่ย
คิดว่าอยากให้เป็นหอพักนักศึกษาค่ะ
ค่ะทำไมอะคะ
เพราะว่าเพื่อนๆที่เขาไปเช่าหอแพงๆจะได้มีหอถูกๆอยู่ของมหาลัยอะค่ะ
ก็อยากให้เป็นพวกแบบหอศิลป์มัลติมีเดียครับแบบว่าใช้ได้ทั้งแบบว่าเป็นภาพยนตร์เป็นแบบไว้จัดงานศิลป์อะไรเงี้ยเพราะว่าปกติต้องใช้ตึกทันตแพทย์มันห่วยแตกครับแต่ว่ากว่าจะเดินถึงก็ลำบากแถมก็ไม่สวยอีกต่างหากครับ
หอศิลป์เนาะ
แบบว่าตั้งเป็นแบบว่าหอไว้สำหรับว่าให้ทำแบบมีแบบฉายหนังสั้นที่ทำเองในศรีนครินทร์อย่างเงี้ยไหนๆก็ขึ้นชื่อแล้วบางทีใช่ไหมครับก็แบบว่าจะได้แบบว่าคนเข้ามาดูได้ด้วยอย่างเงี้ยแบบว่าทิ้งไว้ก็รกร้างเปล่าๆมาเปิดโรงอาหารใหม่อีกรอบก็ ที่มันก็เยอะแยะอยู่แล้วไม่เห็นจำเป็น
โรงอาหารในอุดมคติของน้องเนี่ยมันเป็นยังไง
ผมคิดว่าก็เป็นแค่ที่ที่แบบว่าสามารถนั่งกินอาหารแล้วก็มีความสุขได้ก็พอแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากอาจจะไม่จำเป็นต้องมีแอร์ด้วยซ้ำก็มีพัดลมก็พอแล้วโรงอาหารร้อนแต่ก่อนก็ไม่มีใครบ่นนะคำว่าร้อนอะไรโวยวายมากมายเพราะว่ามันก็แค่นั้นก็พอแล้วแค่มีพัดลมแล้วมีทีวีถึงถึงฟังไม่รู้เรื่องก็ มีอะไรให้จ้องก็พอแล้ว
อยากจะให้เป็นโรงยิมนะครับโรงยิมของคณะพละศึกษาหรือว่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอครับ
โรงอาหารในฝันของพี่ๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแบบเพอเจอร์ได้เลยอะ
ถ้าเกิดอยากจะคิดอยากจะทานอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยปิ๊งขึ้นมาในสมองก็โผล่ออกมาเป็นเออเสกเหมือนเสกได้เลยว่าเอออยากกินปุ๊บออกมาปั๊บเลยอะไรเงี้ย
จะเป็นนวัตกรรมอีกประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ขอเป็นที่นั่งกินสบายๆก็พอครับแล้วก็ขอถูกๆด้วยกันเพราะส่วนมากมันจะสวนทางกันใช่ไหมถ้าเกิดที่กินสบายมันก็จะแพง
ก็อยากให้เป็นโรงอาหารเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าปรับปรุงให้มันสะอาดมากยิ่งขึ้นน่าใช้มากยิ่งขึ้น
เช่นกันค่ะก็อยากให้เป็นโรงอาหารเหมือนกัน
อันปิ้งขึ้นมาอยากให้มันเป็นโรงอาหารแบบไหนเอ่ย
เข้าไปแล้วจ่ายตังราคาเดียวบุฟเฟ่ต์สั่งอาหารได้ทุกร้านทุกอย่าง
เป็นคูปองก็ได้มันก็น่าจะสะดวกกว่าไหม
อยากให้เป็นสนามซ้อมดุริยางค์ของโรงเรียนผมครับอยู่ดุริยางค์แล้วเวลาซ้อมต้องซ้อมบนยิมน้ำมันร้อน
อ๋อมันร้อน
อยากเป็นในที่เรียนเพิ่มมันจุคนได้เยอะ
โรงอาหารในจินตนาการของน้องๆอ่ะ
ดีไซน์ก็เป็นดีไซน์แบบเหมือนเดิมก็ได้แต่คือให้ติดแอร์แล้วเป็นสองชั้น
อาดขึ้นนะแล้วก็ให้มันสว่างขึ้นมีมีแอร์ชั้นเดียวก็หรูแล้ว
เปิดโล่งเลยไหมเปิดโล่งแบบพลังงานแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
มีแอร์ก็ปิดเลย
อยากให้เป็นที่ช้อปปิ้งขายของอะ แต่ว่าจะเป็นขายขายพวกแบบที่มันแตกต่างไปจากตลาดนัดหรือว่ากลุ่มคนที่จะมาขายเราอาจจะเปิดโอกาสให้อย่างเช่นคนพิการหรือว่าอะไรที่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาน่าจะเออใช่ใช่มันเป็นการช่วยเหลือเขาอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
ใจบุญมากเลย
ก็น่าจะดี
สวยแล้วสวยแล้วใจบุญ
สาธุ เอาแนวธรรมชาตินะต้นไม้อะไรเงี้ยเยอะๆหน่อย
มีร่มรื่นร่มรื่นนิดนึง
อันแรกเลยต้องสะอาดถูกสุขอนามัยสำคัญที่สุดบรรยากาศอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างคนไทยทานข้าวนอกจากรสชาติอร่อยแล้วก็ต้องก็อร่อยตาอาหารตาอะไรเงี้ยมันก็สำคัญ
อยากจะให้เป็นที่จัดกิจกรรมที่มีหลังคานะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าที่จัดกิจกรรมของนิสิตแล้วก็บุคลากรที่มีหลังคาเวลาฝนฟ้าตกเนี่ยเราขาดอยู่นะคะ
ก็อยากจะให้เป็นโรงอาหารเหมือนเดิมอะค่ะก็ออกจะแบบไฮเทคไฮเทคนิดนึงนะคะติดแอร์อาจจะแบบต่อเติมมีชั้นสองมีบันไดเลื่อนอาจจะเป็นแบบพลาซ่าย่อยๆเหมือนที่องครักษ์ด้วยมีเสื้อผ้ามีสิ่งของให้ช้อปปิ้งไม่ต้องมาเดินไกลไม่ต้องแบบไปถึงเทอร์มินอลค่ะแค่ในมศวของเราก็มีเนี่ยถ้าทำได้นี่ก็ไม่ต้องต้องเสียค่าวินหรือว่าเดินไปไกลช็อปที่แค่มศวนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ
เป็นลานกิจกรรมแบบว่าขายของทำมือค่ะ
ให้เป็นโรงอาหารแนวไหนเอ่ย
อยากให้เป็นแบบว่าแนวแบบ art art อ่ะชอบแบบว่าให้แบบดูเซอร์ๆหน่อยดูสกปรกอ่ะไม่รู้ดิมันสะอาดไปมันไม่ค่อยน่ากินอะไร
โอเค
น่าจะมีลานเป็นสวนสนุกข้างบนอะไรอย่างเงี้ยให้เพราะว่ามันอยู่พื้นที่อยู่ใกล้กับสาธิตด้วยใช่ไหมคะเพื่อเด็กๆจะได้มาเล่นกันได้ด้วย
ตั้งแต่ผมเข้ามาปีหนึ่งนะครับก็เคยเห็นมันเป็นโรงอาหารติดกันสองโรงเนาะแล้วตอนนี้มันเหลือแค่โรงเดียวมันก็ดูไม่พอก็เลยอยากให้มันเป็นโรงอาหารเหมือนเดิมละกันรูปแบบเหรอ food park ของพารากอนออกมาข้างล่างที่มันมีเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ง decorate สวยๆ
ใช่ใช่ให้มันแบบเออมีอะไรน่าดูน่าชมหน่อยครับเออ
แล้วอย่างนี้เด็กก็ไปนั่งมั่วสุมไม่ไปเรียนหรือเปล่า
เด็กก็ไปนั่งดูปลานั่งตกปลากินกันนั่นแหละ
ค่ะสำหรับสมมติโรงร้อนเดิมของเราอะค่ะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยค่ะในความคิดเห็นเนี่ยอยากให้มหาวิทยาลัยผุดอะไรขึ้นมาเป็นทดแทนอย่างเงี้ยค่ะ
สวนหย่อมนิสิตเองและก็บุคลากรเองอาจจะได้มีพื้นที่ตรงนี้เป็นการส่วนตัวในการทำกิจกรรมบางอย่าง
ที่เขาขายของอ่ะ
อ๋อช้อปปิ้งอย่างเงี้ย
ช้อปปิ้ง
ตลาดนัด
ตลาดนัด
อ๋อทำไมอ่ะชอบช้อปปิ้ง
ให้เป็นสนามฟุตบอลนะคะให้เด็กนักเรียนมีการละเล่นอยู่ตรงนั้นที่เล่นอยู่ตรงนั้นสนามจะได้ไม่ต้องพัง มีคนแย่ง
ในความคิดของตัวเองรู้สึกว่าสงสารสุนัขค่ะอยากให้ให้ให้มีที่อยู่ของสุนัขโดยเฉพาะไม่ต้องมาเพ่นพ่านแล้วมาโดนจับมาโดนทำร้ายเดี๋ยวได้เป็นสัตว์เป็นส่วนค่ะโรงอาหารแบบเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตเลยอะค่ะเป็นบัตรทำเป็นบัตรหาคีย์การ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอยากให้มันเป็นแบบที่ที่สะดวกสำหรับนักศึกษาที่จะมาเลือกซื้อหรือมาใช้บริการอะไรได้เหมือนกับเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นที่มีขายของอะไรอย่างร้านถ่ายเอกสารไม่ก็สิ่งที่สะดวกสำหรับนักศึกษาหลายๆคนครับ
ปรับปรุงให้ดีกว่าเก่าให้ไม่ให้เป็นโรงอาหารที่แบบว่าที่ทันสมัยแบบติดแอร์แล้วก็ให้เพียงพอกับบุคลากรเจ้าหน้าที่แล้วก็นิสิตนะคะถ้าให้ดีก็คือให้เชื่อมกันกับโรงน้อนนะคะค่ะค่ะให้ให้สะดวกให้สะดวกหน่อยค่ะว่าให้ให้มีคาราโอเกะด้วยให้ให้แบบว่ามีอะไรใครอยากจะขึ้นไปร้องเพลงแต่ว่าอันนี้ใช่แต่ว่าจะทุกคนจะชอบกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ที่อยากให้มันเป็นโรงอาหารเหมือนเดิมเพราะนิสิตน่ะเห็นนิสิตไปนั่งตามต้นไม้หรือไปนั่งตามซุ้มเนี่ยมันลำบากแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยนะพอเด็กเข้าไปน้อยเขาก็ขายเออมันมันเหมือนว่ามันไม่คุ้มทุนใช่ไหมแล้วเพราะเด็กอ่ะออกไปตามข้างนอกไปหมดออกไปตามเต็นท์ออกไปตามอะไรซึ่งมันไปให้คนข้างนอกซะมากกว่า
เป็นโรงอาหารแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วอะ
ผมอยากให้เป็นสวนสาธารณะ
เหมือนเหมือนเดิมอะครับแต่อยากให้มีร้านเยอะมากขึ้นกว่านี้
เออเอาแค่เอาแค่กว้างๆเหมือนห้องโถงเหมือนราชวังก็พอ
ได้แค่นั้นแหละเป็นราชวังเลย
คิดอะกินอาหารท่ามกลางธรรมชาติ
ออกเป็นธรรมชาติเลยอยู่ในป่าอย่างเงี้ยเลยเหรอ แล้วไงเป็นพนักงานขายต้องเป็นอาหารป่าอย่างเงี้ยหรือเปล่า
คนคนสงสัยเออชอบป่า
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ
เอออยากให้เป็นแบบเช่นเก้าอี้ก็เป็นแบบเก้าอี้ first class ครับแล้วแบบแล้วแบบพอแบบให้แบบให้แบบมีคนมาเสิร์ฟให้
เป็นภัตตาคารเลย
ไม่เป็นหรือไง
เป็นโรงอาหารค่ะเพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่าโรงอาหารปัจจุบันเนี่ยไม่พอกับปริมาณคนที่จะไปใช้ค่ะเป็นโรงอาหารเหมือนห้างสรรพสินค้าดีๆเช่นพาราไดซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือสยามพารากอนก็คือติดแอร์โต๊ะเก้าอี้ที่ดูดีไม่มีแมลงวันไม่มีสัตว์ตั้งแต่แมวสุนัขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปปะปน
สุนทรีในการรับ
ถูกค่ะใช่แล้วก็มีพนักงานบริการเก็บ
อยากให้เป็นอะไรคะ
สนามฟุตบอลสนามเด็กเล่นเพราะมีลูกห้าขวบจะได้เอามาเล่นวันเสาร์
ครับอยากเป็น sport complex อะครับไว้สำหรับเล่นกีฬาอะไรครับเพราะโรงยิมมันไม่พอสำหรับที่จะไปเล่นกีฬาครับ
เล่นกล้ามเล่นกล้ามโอเค
อยากให้เป็นร้านเกมครับ จะได้ไม่ต้องไปเล่นไกล
เอาแบบเป็นเหมือนวอลลิสนี่เลยครับ เป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักแบลครับมหาลัยแบล
เลทออก
มีแม่คอร์ดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเดินแอปแบลแบลกันนะครับ
ให้เป็นโรงอาหารเหมือนเดิมให้เป็นเหมือนเทอร์มินอลมีหลาย ๆ โซนอังกฤษเกาหลีญี่ปุ่น จะได้จะได้ไม่เครียดเวลาเรียน
ก็มันจะไม่มีโรงหนังด้วยไง
เวลาโดดเรียนไม่มีอะไร
ใช่
โดดเรียน
แร่
เต็มคำว่าโดดเรียน
คณะทันตะค่ะ
<laughs>
และผลสรุปความต้องการของประชาคมมศว ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในแฟนเพจโพลของ PR SWU ลำดับที่ ห้า สนามกีฬาในร่ม ลำดับที่ สี่ คอมเพล็กซ์ศูนย์รวมอาหารและสนามกีฬา ลำดับที่ สาม อาคารรัฐศาสตร์ ลำดับที่ สอง ลานกิจกรรม และลำดับหนึ่งได้แก่โรงอาหาร
ส่วนสามลำดับความนิยมของชาวประสานมิตรจำนวน หนึ่งร้อย คน ได้แก่ลำดับ สาม ห้างหรือศูนย์การค้าจำนวน เจ็ด คน ลำดับ สอง ลานกิจกรรมจำนวน สิบ คน และความต้องการสูงสุดของพี่น้องชาวมศว นั่นก็คือ อยากให้กลับมาเป็นโรงอาหารเหมือนเคยจำนวน สี่สิบห้า คนครับ ถือว่าเป็นเอกฉันท์มากๆนะพี่เอ๋เนาะที่ประชาคมมศวส่วนใหญ่อยากให้พื้นที่ตรงนั้นนะครับกลายเป็นโรงอาหารเหมือนเดิมครับ
ใช่ค่ะ งั้นเราอย่ารอช้าเลยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า Your Wish ข้อนี้ของประชาคมมศว จะเป็นจริงกันหรือไม่
ไปดูเลยครับ
โภชนาคารสีเขียวเป็นโรงอาหารใหม่สองชั้นได้รับความนิยมจากบุคคลภายนอกและก็ภายในเป็นจำนวนมากทำให้เกิดความแออัดไม่มีที่นั่งเพียงพอโดยเฉพาะในช่วงเวลารับประทานอาหารกลางวันผมเองในฐานะที่เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ประกอบกับเรามีโรงอาหารเก่าชั้นเดียวนะครับซึ่งอยู่ข้างๆโภชนาคารสีเขียวและก็อยู่หน้าโรงเรียนสาธิตมัธยมในเบื้องต้นทีมบริหารมีความคิดว่าจะทำเป็นลานกิจกรรมปูหญ้าเทียมแล้วก็ให้นิสิตนะครับมาแสดงออกต่างๆทำกิจกรรมต่างๆแต่เพื่อเกิดความแน่ใจว่าโรงอาหารเก่านี้จะตรงใจของพวกเราส่วนใหญ่ผลออกมาชัดเจนมากนะครับว่ากว่าร้อยละแปดสิบห้าต้องการให้ทำเป็นโรงอาหารเนื่องจากว่าที่ทานอาหารนั้นไม่พอทีมบริหารจึงตัดสินใจที่จะเลือกทำตามเสียงของประชาคมส่วนใหญ่ปรับปรุงเป็นโรงอาหารเพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะครับเราก็เลยนัดกันมาเพื่อที่จะมาทำความสะอาดเกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเราตั้งแต่เริ่มเสนอความเห็นว่าควรจะทำอะไรแล้วก็มาทำความสะอาดขณะนี้เบื้องหลังของผมก็คือการขัดล้างครั้งใหญ่นะครับมีคณาจารย์ผู้บริหารบุคลากรและก็นิสิตจำนวนหนึ่งทำความสะอาดโต๊ะใหม่ทั้งหมดขัดพื้นขัดกระจกนะครับส่วนในวันต่อไปเราคงจะทาสีใหม่ในส่วนเท่าที่เราเร่งทำได้ แล้วก็สุดท้ายในอีก สามถึงหก เดือนข้างหน้า เราก็จะเปลี่ยนโฉมโรงอาหารนี้ให้ใกล้เคียงกับโภชนาคารสีเขียวต่อไป แต่เรียนให้ทราบนะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องชั่วคราว จริงๆแล้วทางมหาวิทยาลัยจะทำการปรับปรุงโรงอาหารนี้ให้มีความสวยสะอาดทันสมัย ถูกสุขอนามัยใกล้เคียงกับโภชนาคารสีเขียวต่อไปนะครับที่โรงอาหารน้ำใจพี่น้องมศวนี้นะครับ จะเป็นการรองรับชั่วคราวแบบเร่งด่วน ก็คือยังไม่มีร้านที่จะขายอาหารอยู่ในโรงอาหารแห่งนี้ แต่เป็นพื้นที่รองรับในการทานอาหารอย่างที่สะอาดแล้วก็ไม่แออัดจากโภชนาการสีเขียว นั่นก็คือหมายความว่าประชาคมมศว เมื่อซื้ออาหารจากโภชนาคารสีเขียวแล้ว ถ้าที่นั่งไม่พอหรือว่าแออัดท่านก็สามารถที่จะยกจานอาหารมาทานตรงนี้ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เก็บจานทางนี้ไป ถัดจากนั้นในระยะอีกไม่เกิน สองถึงสาม เดือนนะครับ เราก็จะทำการคัดเลือกร้านอาหาร ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำแบบสอบถามผ่านทาง Facebook อีกครั้งหนึ่งว่าอยากจะให้มีร้านอะไรบ้าง แล้วเราก็จะขอเชิญพวกเรา เป็นครั้งแรกนะครับ ผมจะเชิญอาสาสมัครจากทาง Facebook มาชิมอาหารแล้วเลือกร้านอาหารด้วยตัวท่านเอง นะครับ คงจะไม่ใช้ตัวแทนหรือว่าใช้ผู้บริหารเป็นคนชิมอาหาร คนที่ใช้ ทานอาหารโรงอาหารจริง เป็นคนมาชิมเอง เลือกเองนะครับว่าอยากได้ร้านอาหารอย่างไร ก็จะเกิดความโปร่งใสแล้วก็ตรงใจกับพวกเราทุกคนครับ
ครับผมถือว่าโยวิทข้อนี้ของประชาคมมศวก็กลายเป็นจริงนะครับผมการที่จะไม่ให้ประชาคมข้างนอกเนี่ยมาใช้บริการของเราเลย
ใช่แล้วค่ะพี่ปอ อืม
ก็ดูไม่ดีเนาะ
ดูยากไปป้าอืม
ดูแบบดูปิดกั้นไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนด้วยการที่จะเปิดมาเป็นโรงอาหารอีกครั้งเนี่ยถือว่าดีมากๆ
ใช่ค่ะ ใช่ สำหรับปัญหาการให้บริการด้านโรงอาหารของมศวเนี่ยก็คิดว่าจะลดน้อยลงไปหรือว่าหายไปเลยทีเดียวนะคะอย่าลืมกันเลยทีเดียวนะคะว่าบริการอาหารของมศวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น่ทั้งในมศวเองหรือว่าบริเวณรอบมหาวิทยาลัยของเราก็มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อืม ใช อืม ใช่ไม่ว่าจะเป็นลานเล่นล็อกมูนิเพกเตียวลู ริมลัว ริมคลองเจยูน โอ้โหเยอะมากนะครับก็แบ่งๆไปนั่งชิลกันบ้างแล้วกันนะครับ
เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะสำหรับ SWU Poll ในครั้งต่อไปนะคะจะเป็นประเด็นเกี่ยวอะไรโพลเกี่ยวกับอะไรตามกันได้ใน SWU Poll
สู้โพ รายการที่สร้างความต้องการของพี่น้องชาวมศว ให้กลายเป็นจริงได้เพียงคุณ Tell me your wish
Tell me your wish สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ